คุณแม่ไม่มาเหรอ
จะได้ไหมครับพูดกันเลยนะ
อ่ะชนเลยค่ะชน
แหม สมกับเป็นพ่อลูกนะครับหล่อทั้งคู่เลย นะฮะต้องบอกว่าเป็นความประทับใจเป็นความปลื้มปิติใจนะครับก่อนอื่นนะอยากจะสัมภาษณ์กับน้องชนก่อน ความรู้สึกวินาทีแรกที่สอบติดเตรียมทหารรู้สึกอย่างไรบอกให้ทุกคนรับรู้สิครับ
ก็ดีใจครับ ตอนแรกไม่คิดว่าจะติดสี่เหล่าเลยครับ ตอนแรกคิดว่าติดอยู่ที่ไกลๆทุกเหล่าครับ
ที่ติดที่ติดสี่เหล่าติดครบทุกเหล่าห้าเหล่าได้ไหมฮะห้าเหล่าเลยคือถ้ามีสิบเหล่าก็ติดสิบเหล่าแล้วแต่ว่าได้แค่ห้าเหล่านะฮะตลอดหนึ่งปีที่ผ่านมาเราทำอะไรไปบ้างลองเล่าให้กับผู้ปกครองและเพื่อนๆฟังทำอะไรไปบ้าง สั้นๆ
ก็ มีบางครั้งก็อ่านหนังสือบ้าง บางทีก็ออกลู่นอกออกนอกลู่นอกทางครับ ไม่ไม่ค่อยตั้งใจ
เคยท้อไหม
เคยครับ
ท้อแล้วท้อบ่อยไหม
ไม่ครับ
ไม่บ่อยนะแต่ก็ทำได้วันนี้ทำสำเร็จแล้ว
ครับ
อยู่กับคุณพ่อนะ อยากจะบอกอะไรคุณพ่อหน่อย
ก็อยากจะขอบคุณครับที่ช่วยสนับสนุนในทุกเรื่องครับ
ปรบมือเลยฮะ ฟังลูกชายพูดไปนะครับ เดี๋ยวฟังคุณพ่อบ้างนะครับ อยากให้ไมค์คุณพ่อ คุณพ่อ คำถามแรกนะครับมีความรู้สึกอย่างไรครับตอนที่ลูกเนี่ยสอบติดเตรียมทหารรอบหนึ่ง
ดีใจครับดีใจกันทั้งบ้าน ต้องบอกดีใจกันทั้ง ทั้งทั้งเครือญาติเลยครับ
ครับผม
ครับ ก็ ก็ภูมิใจ นะครับก็ก็สอนเขาว่า ก็เป็นผลของการทำงานหนัก นะครับ ก็เล่าให้ฟังก็แล้วกันเรื่องตื่นเต้น
ได้เลยครับ
นะครับก็ เมื่อวานไปโรงเรียนลูกเขา ก็ไปเอาเอกสารพวกนี้แหละครับ ก็สำคัญก็ฝากน้องๆฝากแชร์กับท่านผู้ปกครองคนอื่น รับใบปอ เขียนชื่อพ่อผิด เขียนนามสกุลแม่ผิด บ่ายสามแล้วครับ คุณพ่อเหงื่อแตก พรุ่งนี้จะใช้ คุณพ่อเหงื่อแตกนะครับพรุ่งนี้จะใช้ เขียนชื่อนามสกุลผิด เครียด ก็บอกว่า บอกทางนายทะเบียน ว่าตอนนี้คุณต้องอยู่กับผมแล้ว แล้วก็เฝ้าภารดากันเลย ภารดาท่านประชุมก็ก็บอกก็ท่านประชุมห้องไหนก็ไปนั่งหน้าประตูห้องนั้นนะ นะครับ ต้องเซ็นให้ได้ ก็เป็นเป็นอะไรที่ก็อย่างที่บอกว่า โอ้สำคัญจริงๆเพราะว่าทางทหารเนาะชื่อผิดนามสกุลผิดการันไม่มีมี
ครับผม
เขาไม่เอาเลย นะครับก็ตื่นเต้นดีครับเมื่อวานเสร็จแล้วก็เอาไปให้คุณแม่ นะครับก็ปั่นซะ
แล้วเสร็จเรียบร้อย
ครับแล้วคุณแม่ก็รับไม้ต่อมาให้คุณลูก
โอ้นะครับก็ถือว่า
นะครับ
เป็นความเป็นความลุ้นนะครับบนความที่คืออยากจะให้ไม่มีปัญหาอะไรเกิดขึ้นกับลูกชาย
ก็ลูกสอบได้แล้วคุณพ่อ คุณพ่อเอาเอกสารผิดไปก็คง
ไม่ได้คุณพ่อยอมไม่ได้นะครับ
คุยกันไม่รู้เรื่องนะครับรอบนี้
เพราะฉะนั้นนี่คือยังไงต้องไม่ให้ลูกของเรานั้นเกิดปัญหาอะไรแม้แต่เล็กน้อยก็ไม่ได้
ครับ
สุดท้ายนี้ครับคุณพ่ออยากจะบอกอะไรกับลูกชายตรงหน้าไหมครับ
ก็บอกภูมิใจก็แล้วกันนะครับแล้วก็ พ่อแม่ก็คงให้เขาเรียกให้ชีวิตให้โอกาส ที่เหลือก็คงต้องเป็นคุณลูกนะครับ จัดการต่อ นะครับก็ ก็ดีใจกับเขาที่เขา เขาได้ตามที่เขาหวัง
ครับ
ครับ ก็ขอให้ รอบสอง ผ่านทุก ผ่านทุกเหล่า นะครับ
โอเคครับปรบมือให้กับคู่นี้นะครับ น่ารักมากๆนะครับคู่นี้พ่อลูกครับ